เล่าเรื่องเกษตรสวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงบ่ายมาตรา สี่สิบ เช็คสิทธิ์ด่วนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ใครไม่ได้รับสิทธิ์ยื่นทบทวนสิทธิ์ด่วนนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม YouTube เล่าเรื่องเกษตรเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ มาตรา สี่สิบ เช็คสิทธิ์ด่วนนะคะ ประกันสังคมแจ้งการเช็คสิทธิ์มาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ สิบเก้า จังหวัดหลังรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เริ่มเช็คได้ช่วงบ่ายของวันนี้ เจ็ด กันยายนนะคะ ถ้ายังไม่ได้เป็นผู้ประกันตนให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยนะคะ ตามที่สำนักงานประกันสังคมเปิดในผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาจำนวน สองพันห้าร้อย บาท และ ห้าพัน บาท สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์เพื่อรับเงินเยียวยาได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนนี้ โดยผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ต้องเข้าไปเช็คสิทธิ์ของตนเองบนเว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ และต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน เพื่อรอรับการโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ ล่าสุดเพจแจ้งข่าวประกันสังคมแจ้งการชี้แจงจากสำนักงานประกันสังคม เรื่องเช็คสิทธิ์มาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ สิบเก้า จังหวัดหลัง ผู้ที่สมัครภายในวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคม ถ้ายังไม่ได้เป็นผู้ประกันตน ให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลย สำหรับ สิบเก้า จังหวัดนะคะ มีอยุธยา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา กาญจนบุรี ตาก นครปฐม นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทอง ทั้งนี้ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่จะได้รับเงินเยียวยาจากประกันสังคม ห้าพัน บาทรอบหลัง จะต้องเป็นผู้ที่มีสถานะเป็นผู้ประกันตน ไม่เกินวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเท่านั้น และแน่นอนเช็คสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ สำหรับผู้ที่ขึ้นสถานะเป็นผู้ประกันตนแล้ว รอเช็คสิทธิ์วันที่ แปดถึงสิบห้า กันยายน เช็คแล้วได้สิทธิ์ประกันสังคม จะเริ่มโอนเงิน ห้าพัน บาทได้ตั้งแต่ สิบห้า กันยายนเป็นต้นไปนะคะ ส่วนผู้ที่สมัครจ่ายภายในวันที่ สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม ถ้ายังไม่ได้เป็นผู้ประกันตน ให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ มาตรา สี่สิบ เช็คสิทธิ์ด่วนเริ่มช่วงบ่ายของวันนี้ เจ็ด กันยายนนะคะ ส่วนคนที่ขึ้นสถานะผู้ประกันตนแล้วรอเช็คสิทธิ์ แปดถึงสิบห้า กันยายน เช็คแล้วได้สิทธิ์ ประกันสังคมก็จะเริ่มทยอยโอนเงินให้ท่านตั้งแต่ สิบห้า กันยายนเป็นต้นไป ตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ได้ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ เจ็ด กันยายนอย่าลืมนะคะ สำหรับมาตรา สามสิบสาม โอนเงินเยียวยารอบสอง รอเข้าครม.วันนี้เช่นเดียวกัน คาดโอนเงินได้ช่วงต้นเดือนตุลาคมนะคะ การทบทวนสิทธิ์มาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะคะ ทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายน เฉพาะผู้ที่เช็คสถานะแล้วไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ม.สามสิบสาม ที่อยู่ใน เก้า ประเภทกิจการใน ยี่สิบเก้า จังหวัด ม.สามสิบเก้า ที่มีสถานะเป็นผู้ประกันตนภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม และ ม.สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดแรกที่มีสถานะเป็นผู้ประกันตน และสมัครภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม และจ่ายเงินสมทบภายใน สิบ สิงหาคม อัปเดตล่าสุดนะคะ วันนี้ช่วงบ่ายมาตรา สี่สิบ รอเช็คสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ใครไม่ได้รับสิทธิ์ยื่นทบทวนสิทธิ์ด่วนนะคะ